เอาท่อไปวิทย์บ่อกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตามมาครับ บ่ออยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นบ่อพักน้ำของเรานะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่บ่อพักน้ำของเราครับ มีเป็ดมีอะไรด้วย นี่เป็นบ่อกุ้งแล้วนะครับ ตอนนี้อายุได้ประมาณสี่สิบวันแล้วครับ เดี๋ยวเลยครับบรรยากาศบ่อกุ้งครับ เราจะไปวิทย์บ่อกันนะครับ อันนี้ฝนตกเยอะครับ ต้องดูดน้ำออกหน่อยนะครับ นกเยอะมากเลยนะครับที่บ่อ นี่จะเป็นบ่อกุ้งของเรานะครับ สองข้างทาง จะถึงแล้วนะครับข้างหน้าบ่อของเรา นี่นะครับข้างหน้านี่ครับ วิทย์บ่อไปแล้วนะครับ แต่น้ำเยอะครับฝนตก แต่ต้องดูดน้ำออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งท่อดูดน้ำกันนะครับ ออกล้อกันนะครับขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเสร็จแล้ว อันนี้เป็นปากท่อนะครับไว้ต่อความยาว เดี๋ยวจะใช้สามเหลี่ยมนี้ครับเอาไว้รองล้อเพื่อปิดลงนะครับ แรงไปหน่อยครับน่าจะเลยลูก ครับตรงหลุมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวิทน้ำกัน อันนี้ทางน้ำไม่ค่อยดีนะครับเร่งไม่ค่อยได้นะครับได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะจน คันบ่อข้างๆขาด อันนี้เป็นน้ำฝนนะครับ ตกมาเมื่อคืนนี้ครับน้ำบานเลยครับเดี๋ยวเราจะดูดออกก่อนนะครับแล้วก็จะทำการว่านปูน เพื่อตากให้แห้งแล้วขึ้นน้ำต่อไปนะครับ ท่อสูบน้ำตัวนี้มีความยาวห้าวาสองศอกนะครับ ขนาดสิบนิ้วนะครับ สูตร สิบห้านิ้วนะครับเครื่องเป็นเครื่องฮีโน่นะครับ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี บวกโทโบนะครับ เครื่องประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแรงนะครับ ต่อที่อู่นี่ครับช่างชัดนะครับลงยิงช่างชัด มีเบอร์ติดต่อด้วยครับ น้ำก็ยุบลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ตอนเราวิทย์แห้งเราเอารถมาคาดนะครับเป็นรถย่ำนานะครับมาตีดินนะครับ เพื่อให้พื้นดินของเราแห้งไวนะครับแล้วก็ชักล่องไล่น้ำนะครับ นี่น้ำก็เริ่มยุบแล้วครับ ลอยลงมาแล้วครับ บรรยากาศบ่อกุ้งนะครับ โล่งๆครับ ไม่ต้องวุ่นวายกับใครนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเอ๊ะเสร็จแล้ว ครับผม ใกล้จะแห้งแล้วนะครับเราตั้งไว้แป๊บเดียว อันนี้ยังเร่งไม่ได้นะครับถ้าเร่งได้ก็ประมาณ แป๊บเดียวก็แห้งแล้วครับ ตกเยอะนะครับเมื่อคืนฝน เราจะทำการตากดินแห้งนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ เป็นการให้ธรรมชาติบำบัดนะครับ เดี๋ยวบ่อนี้เราจะปล่อยเป็นกุ้งลูกกุ้งก้ามกราม ซี พี นะครับ ตัวผู้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใกล้แห้งแล้วนะครับ บ่อนี้มีขนาดประมาณสามไร่นะครับ ปิดบ่อไปประมาณหนึ่งตัน สามร้อยกิโลนะครับ กุ้ง เป็นกุ้งก้ามกรามนะครับ ตัวเล็กนะครับ เก็บประมาณเจ็ดสิบห้าวันนะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาซื้อไปเลี้ยงต่อทำกุ้งเนื้อนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ เป็นกุ้งก้ามกรามนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ กุ้งง่ายๆสบายๆนะครับ แต่ก็ต้องดูแลครับ ต้องเข้าใจเรื่องน้ำ การดูแลน้ำ การบำรุงดินให้ดีนะครับ ดินดีน้ำดีกุ้งเราก็อยู่ได้นะครับ บ่อแบบนี้ถ้าพื้นเน่าเราต้องเอารถรถดันมาดันนะครับ หรือรถแมคโครมาเก็บขี้เลนขึ้นนะครับ ครับนี่ก็ใกล้แห้งแล้วนะครับ น้ำของเรา หลังจากวิทย์มาประมาณสักสี่ห้านาทีได้ครับ จะแห้งแล้วนะครับ ครับหลังจากน้ำแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บท่อกลับบ้านกันนะครับ ลองนี้ ลองนี้ดิ อ่าครับเดี๋ยวเรามาเก็บท่อกลับบ้านกันนะครับ ยกนะครับยกให้ลอยนะครับ จะมีไฮดรอลิกพาดยกอยู่ข้างล่างนะ ครับเดี๋ยวเราก็มาใส่ล้อกันนะครับ ไปแล้วครับเอาท่อกลับบ้านกัน ไปครับเดี๋ยวเอาท่อกลับบ้านกันนะครับ กุ้งของเราจะให้อาหารสองมื้อนะครับมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะครับ ตอนเช้าก็ประมาณหกโมงเช้านะครับ แล้วก็เวลาเย็นประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะครับให้สองมื้อนะครับ เลี้ยงไปประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วันเราก็จะจับขายได้แล้วนะครับ